สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ป้าๆนะอาชาว Facebook แล้วก็ชาว Socialcam ด้วยนะคะ วันนี้หนูนา เหมือนไม่มีแรง ไม่มีพลัง ไม่มีกำลังใจ อะไรก็ไม่รู้อะ เหมือน ชีวิตขาด อะไรไปสักอย่างอะไรเงี้ย มันไม่รู้เหมือนกัน เหงาเหงา เศร้าๆ สงสัยคิดถึงบ้านมั้ง คิดถึงแม่ คิดถึงพ่อ คิดถึงน้อง คิดถึงน้า คิดถึงอา เฮ้ย เข้ามาบ่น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  อยากได้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฟังเพลงครูเก้าสามแล้วก็เศร้าๆยังไงก็ไม่รู้ อากาศก็แบบ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอะไรเงี้ย ไม่ค่อยหนาวนะวันนี้ แต่ว่าไม่รู้ทำไมจิตใจร่างกาย ร่างกายจิตใจ อ่อนแอ เออ เมื่อกี้เห็น รีวิว ไม่ใช่รีวิวดิ เห็น Socialcam ของพี่ ต้อยนะคะ ผมสวยมาก เลิศมากค่ะ ชี ชีประยุกต์ได้สวยมากจริงๆ ก็อันนี้ต้องยกให้ชีนะคะ แต่ว่าพี่ถ้าพี่เอาไว้ข้างบนเงี้ยมันก็จะสวยนะ คือแบบมัดสูงแล้วก็แบบยีแบบยีเยอะๆอะไรเงี้ย ยีแบบไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวผมแบบ ยังไงอะ ไม่ต้องกลัวผมมันเสียอะไรเงี้ย เพราะว่าผม ผมถ้าทำอย่างนี้เสียแน่นอน ผมมันจะแบบว่าปลายมันจะแบบนะ เป็นแตกๆเงี้ย แต่ถ้าของพี่ยี ตั้งยี่สิบนาทีนาว่านะ ผมพี่จะต้องดีมากๆเลยแหละ ผมพี่จะต้องไม่เสียอะไรเงี้ย เพราะผมนามันเสียไง มันก็เลยใช้เวลายีแป๊บเดียว นะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรอยากได้กำลังใจจากเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะอืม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 ไปละ มาบ่นแค่นี้แหละ นะ ไปแล้วนะ ขอกำลังใจหน่อย